สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับเอิญค่ะรถสวยย่านมีนบุรี พบกับเอิญที่ช่องเอิญ Used Car ได้เลยนะคะ วันนี้จะพาคุณลูกค้ามาดูตัวรถเป็น TOYOTA ALTIS นะคะ 1.6 ตัว G ปี 14.15 คันนี้เลย ได้รถ4วันเงินไปใช้งานนะคะ เป็นโฉมหน้าของปี 14 อยู่นะคะ ก็คือตัวหนวดแมวนะคะ 3 เส้นแบบนี้เลยนะ ตัวรถนะคะมาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่างวดในการผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาทเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รายได้ลูกค้านะคะเป็น 2 เท่าของค่างวดสามารถซื้อคนเดียวได้เลย เอกสารใช้ไม่ยุ่งยากเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานสเปคประมาณนี้นะคะ โทรมาสอบถามเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะ ตัวรถคันนี้สวยเดิมทั้งคันบอดี้เดิมนะคะ แต่งแม็กมาให้ทั้ง 4 เส้นนะคะ แต่โครงสร้างของตัวรถเป็นโครงสร้างเดิมๆเลย ไม่มีจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถัง และก็ไม่มีชนหนักด้วย ต้องบอกก่อนนะคะว่ารับประกันให้กับคุณลูกค้าอีก 90 วันนะ เดี๋ยวพามาดูตัวรถนะคะของคันนี้กัน กระซิบก่อน คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 160,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพามาดูกันเลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบ 3 เส้นนะคะ โครเมียมเงาๆแบบนี้มาพร้อมทะเบียนรถ 3กไก่ฮนกฮูก3594 ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟคู่หน้านะคะเป็นแบบ multi-reflector แต่งในส่วนของตัวแม็กมาให้กับคุณลูกค้าด้วยสำหรับคันนี้นะ แต่งแม็กมาให้นะคะ ในส่วนของตัวแม็กดูดีมากๆนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเกินฟุตบาทเลย หัวน็อต5รูแบบนี้เลยนะคะ ได้ดอกยางหน้ายางนะคะ ใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้ Duo VVTi นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะควบคุมการใช้งานเป็นตัวกุญแจแบบนี้เลย สามารถล็อกรถปลดล็อกได้นะคะ จากตัวรีโมทแต่ว่าจะยังไม่ได้รองรับนะคะ ในส่วนของตัวแผงด้านข้างนะนี่ รีดน้ำฝนนะคะ เป็นแบบโครเมียมกระจกตัวรถเดิมๆแบบนี้เลย โลโก้ Toyota Toyota เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่ารถที่ได้เข้ามาเป็นรถที่สวยจริงๆ ถัดมานะคะ ในส่วนของตัวยางเส้นที่ 2 กันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวยางคันนี้ก็ถือว่าดอกยางหน้ายางนะคะ ใหม่กิ๊บแบบนี้เลยนะ ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ที่แต่งมาให้จากเจ้าของคนเดิมนั่นเอง ได้ในส่วนของรถนะคะ หัวน็อต5รูแบบนี้ไปใช้งานเลยด้วย สวยจริงเดิมจริงยางปีใหม่ 2022 ด้วยเลยนะคะ ถัดมานะคะเรามาดูไฟท้ายของคันนี้กันบ้าง ในส่วนของไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED นะคะ ไฟด้านท้ายนะคะของตัวรถเป็นแบบ LED แบบนี้เลย 1.6 ตัว G Corolla Altis นะคะ มาพร้อมทะเบียนรถสวยๆ แบบนี้นะคะ 3กไก่ฮนกฮูก3594 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้ว มีเซ็นเซอร์ช่วยในการถอยด้านหลังนะคะ 2 จุดนะคะ มีในส่วนของตัวไฟทับทิมคู่หลังมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลย เปิดนะคะฝากระโปรงด้านหลังนะคะ จากตัวกุญแจก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ ด้านในตัวรถนะคะ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะสำหรับที่เก็บของสัมภาระด้านท้ายนะคะ ถือว่ากว้างมากๆ มีในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้ สวยกิ๊บแบบนี้เลย เม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆไม่มีในส่วนของตัวรถนะคะ ที่ตัวรถคือเม็ดอาร์คเดิมไม่มีทำสีมาแน่นอน นี่ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ แผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเม็ดอาร์คโครงสร้างอยู่ครบแบบนี้เลย หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยนะทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ โครงสร้างตัวรถเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลย เรามาดูนะคะ ด้านล่างตัวรถกันบ้าง คันนี้นะคะ ในส่วนของตัวรถติดตั้งยางอะไหล่มาให้เป็นของโยโกฮาม่านะคะ ของตัวรถตรงปีตรงรุ่นนะ คันนี้ ยังไม่เคยเปลี่ยนยางอะไหล่เลยนะคะ ยางอะไหล่เป็นยางอะไหล่เดิมจากศูนย์จากโรงงานเลยนะ เพราะว่าเป็นยางปี 14 นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ เครื่องมือแม่แรงก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ ทางมะพร้าวนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลย สวยๆเลยนะ เม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆเลยนะ สวยจริงนะคะสำหรับตัวรถออติสคันนี้นะคะ เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะ เครื่องทนทานแน่นอนสำหรับตัว TOYOTA ALTIS รุ่นนี้สเปคนี้นะคะ นี่ นานๆทีนะคะ จะมีตัว TOYOTA ALTIS เข้ามานะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้ตัดสินใจนะ คันนี้ถือว่าดีจริง ถัดมาตัวยางเส้นที่ 3 กันบ้างนะคะ คันนี้ได้ยางปีใหม่ไปเลยนะคะ ทั้ง 4 เส้นยางปี 2022 นั่นเองนะคะล้อแม็กนะคะ สภาพสวยกิ๊บแบบนี้เลย หัวน็อต5รูแบบนี้เลยนะ นี่ Toyota ที่กระจกนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลย Toyota นะคะ อยู่ครบแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน ถัดมานะคะ ที่แก้มตัวรถก็ยังอยู่ครบเช่นเดียวกัน เรามาดูยางเส้นที่ 4 กันบ้าง ก็ได้ยางปี 2022 เช่นเดียวกันนะคะ ทั้ง 4 เส้นมาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ ที่เป็นทรงนะคะ ดาวกระจายแบบนี้เลยนะ สวยจริงนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับตัวรถที่เจ้าของคนเดิมแต่งมาให้นะคะคันนี้เลย เดี๋ยวพาลูกค้าไปดูภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กัน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลย เปิดประตูเข้ามานะคะ เจอที่แผงประตูก่อนเลย คันนี้นะคะ ตัดสีเบจตัดสีดำนะคะ มาพร้อมเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกกระจกปรับออโต้นะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะ ที่จะมีกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้เลยนะ เลขไมล์ตัวรถของคันนี้นะคะ 169,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ 169,000 กิโลเมตรนะคะ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน 1 ฝั่ง สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องได้เลย ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลของคันนี้ก็ยังเป็นคอนโซลเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบกาวใดๆนะ จอวิทยุของตัวรถนะคะ ก็เป็นตัวเดิมของตัวรุ่นนี้สเปคนี้เลยแอร์นะคะ เป็นแบบหมุนมาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันได ภายในตัวรถของคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลย นี่ เบาะหนังสีเบจไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำเลยนะ ตัวรถคือสวยจริงนะคะ เพดานด้านบนของคันนี้นะคะ ไม่มียันอักขระใดๆนะคะ สวยจริงเดิมจริงมีไฟ2แผนที่มาให้ด้วยอีก1จุด เรามาดูนะคะ ด้านหลังตัวรถกันบ้าง ด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวกระเป๋าจิงโจ้มาให้ตัวเบาะนะคะ ไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำไม่ฉีกไม่ขาดนะคะ ไม่เปื่อยดูดีมากๆนะคะ ในส่วนของตัวเบาะภายในภายนอกนะคันนี้ เครื่อง1,600นะคะ ใช้งานได้นะคะ ยาวๆเลยประหยัดน้ำมันเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันเลย สวยจริงคุณลูกค้าขาได้ไปใช้งานนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ค่างวดอยู่ประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลยนะ พนักงานนะคะ หรือว่าอาชีพอิสระธุรกิจส่วนตัวก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็ห้ามพลาดเลยสำหรับตัว TOYOTA ALTIS 1.6 ตัว G นะคะ ปี 14.15 โฉมหนวดแมวนั่นเอง เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องให้ดูกันเลยค่ะ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์ 1,600 นั่นเอง เครื่องเดิมฝาครอบเครื่องไม่แตกไม่ชำรุดไม่ร้าวนะคะ มาพร้อมโครงสร้างของคันนี้นะ ให้ดูเลยนะคะ หัวน็อตของตัวคานด้านหน้าไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดแบบนี้เลย ตัวเลขยังฝังลึกแบบนี้นะคะ พร้อมเม็ดอาร์คโครงสร้างตัวรถนะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน หัวน็อตที่แก้มนะคะ ก็ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยนะ ทั้งคันนะคะของคันนี้ ฝากระโปรงหน้าไม่มีขยับไม่มีถอดไม่มีไขนะคะ ไม่มีในส่วนของตัวรถนะที่แกะออกมาแน่นอน นี่โตโยต้าอยู่ครบแบบนี้เลย แผ่นกันความร้อนนะคะ มีมาให้สติกเกอร์ไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาใดๆนะคะ นี่หัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะ ไม่มีถอดเลยโครงสร้างเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสภาพรถคันนี้คือ สวยจริง ไม่มีเก็บสีฝากระโปรงหน้า ไม่มีเก็บสีฝากระโปรงหลังนะคะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆเลยด้วยสำหรับตัวรถ Altis 1.6G คันนี้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ TOYOTA ALTIS นะคะ 1.6 ตัว G ปี 14.15 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่างวดในการผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลย พนักงานอิสระรัฐวิสาหกิจข้าราชการก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันนะ สนใจคันนี้สามารถติดต่อสอบถาม 097-169-3884 ได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ เอิญใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูรถจริงมา test ขับมาลองขับนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทยนะคะ 70 ติดริมถนนชื่อเต็นท์ขงเบ้งนั่นเองนะคะ นัดเข้ามาดูรถมาลองขับมา test ขับมาดูตัวรถจริงได้เลยนะคะ เปิดทุกวันนะ ปีใหม่นี้ก็เปิดเช่นเดียวกันนะคะ ตัวรถสวยจริงคันนี้สนใจนะคะ เอิญก็ติดต่อมานะสำหรับคลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้รับชมอีกไว้เจอคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ